บ้านแดง กู
อะไรวะบ้าง อ๋อเจอเจอละ
ก็นั้นกูดิ บังบังบังมา
อ๋อแม่แม่
มึงเชิญกูก่อนเร็ว
แม่เหรอ
มา
ยิงแม่ โอ้ยยิงแม่ว่ะเออแม่ ยิงโอ้แม่ตกใจ
พี่นายไก่
โย่แม่ดอกกุหลาบความรักเอาแม่อีดอกกุหลาบแทนแม่อืมอืมอืม
ฮัลโหล
ตีนะดีตีนะดีครับวันเอจูวี
เลยครับกัน ไม่ได้เป็นมาเดี๋ยวกูตีเองมา
วันเอจูวีตีด้วย
กูนั่นแหละ กูเลขสี่ ไปอะ ลุ่ม
ผมว่าผมละค่าได้แค่แบบเก้าทีซีอ่ะค่าไม่ควรหมด
เฮ้ยใคร
พ่อพ่อมันตายพ่อตายงานไม่ค่อยใช่
โอ้ ใช่เหรอ
แม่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 
แม่ คนไป
เมื่อกี้ผมกำลังเอากุหลาบให้
โอ้โหใครว่า
มันไป
แทน
ก็ จี พี วี ที เอช
พี่น้อง
โอ้บ้านบ้านตำรวจ เอ้ยบ้านบ้านบ้านตู้เย็น
โอ้โหอะไรวะ ทำไมไม่ตายวะ
หน้าบ้านของ
วันนะสองชั้นอะ
ตู้เย็นนะ
มันวางตู้ได้เหรอ